สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนสวัสดีค่ะ แม่เพ็ญเพิ่งกลับมาจากวัดแล้วก็เอารถจอด เอาไว้ในอู่เรียบร้อยแล้วค่ะ <laughs> แล้วยังไม่ได้เข้าบ้านก็เลยออกข้างนอกบ้านเลย เพราะว่าจะไปซื้อดอกไม้ค่ะ ถ้าเกิดว่าแม่เพ็ญเข้าไปบ้านแล้วมันเรื่องมากค่ะ <laughs> เดี๋ยวนั่นเดี๋ยวนี่ไม่ออกสักทีเออเดี๋ยวทำนั่นก่อนเดี๋ยวทำนี่ก่อน ไปไปมามา มันมันจะช้านะคะแม่เพ็ญจอดรถเสร็จเลยออกมาเลยค่ะจะไปซื้อดอกไม้เอามาขึ้นหิ้ง แม่เพ็ญไม่ได้ทำบุญ ทุกวัน <laughs> บางอาทิตย์ก็ได้ทำสองวันส่วนมากก็จะ อาทิตย์หนึ่งวันหนึ่ง เฉพาะวันเว้นเท่านั้น แต่ทีนี้มันเป็นช่วงเข้าพรรษาแม่เพ็ญก็เลยอยากจะไปทำบุญวันพระด้วยค่ะ โดยเฉพาะวันพระใหญ่ ถ้ามันพอดีถ้าไปได้ก็ไป ถ้าเกิดว่ามีธุระนิดหน่อยแล้วก็ทำเอาที่บ้านก็ได้ค่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างขอให้ได้ทำ ทำที่ไหนก็ขอให้ได้ทำค่ะ ที่บ้านก็ได้ที่วัด ก็ยิ่งดีเพราะว่า มีพระสงฆ์นำหน้า ในการกล่าวถวายสังฆทาน แล้วก็รับ ปัจจัยหรือว่า ใช่ค่ะปัจจัยคือสังฆทานของเราที่เราไปถวาย มันก็จะไม่เหมือนกันค่ะ แม่เพ็ญก็เลย จะไปซื้อดอกไม้แล้วก็เอาบุญมาฝาก เพื่อนๆด้วยค่ะ วันนี้อากาศดีมากๆเลย เมื่อวานนี้ได้ไปตีกอล์ฟมาค่ะ แล้วน้องสาวคนสวยเขาก็ถามหลังจากตีกอล์ฟเสร็จ แล้วพรุ่งนี้มาไหมก็ถามว่าพรุ่งนี้วันจันทร์ <laughs> แม่เพ็ญก็บอกว่า มาไม่ได้หรอกเพราะว่าจะต้องไปทำบุญ คือสั่ง พระอาจารย์ไว้แล้วบอกว่าให้เตือนหน่อย ถ้า ถ้าจะ สวดพระปฏิโมกข์เลยค่ะเพราะว่าแม่เพ็ญก็อยากจะ ไป ฟังปีนี้ยังไม่ได้ฟังพระปฏิโมกข์เลยแม้แต่ครั้งเดียว แล้วไปก็ไม่ทันแม่เพ็ญก็เลยกลับมาบ้านจะมา ฟังสวดปฏิโมกข์แล้วก็จะนั่งสมาธิที่บ้านค่ะตั้งใจไว้วันนี้วันนี้ไม่ทันก็ไม่เป็นไรวันนี้ไม่ทันไม่เป็นไรแต่แม่เพ็ญก็จะมาต่อที่บ้านเอาค่ะ เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงเข้าพรรษาและบุญจะสูงพระปฏิโมกข์นี้แม่เพ็ญถามพระอาจารย์แล้วบอกว่าสวดเฉพาะในพรรษาหรือว่ายังไง แล้วท่านก็ตอบว่า สวดทุกๆวันพระใหญ่ คือ ขึ้นสิบห้าค่ำแรมสิบห้าค่ำอะค่ะ แต่ว่าแม่เพ็ญได้ฟังธรรมมา จาก ที่แม่เพ็ญ นับถือสูงสุดเลยค่ะฟังธรรมจากท่านประจำ คือได้ตื่นตาตื่นใจในเรื่องธรรมะท่านมากแม่เพ็ญจะทำตาม ท่านตามที่แม่เพ็ญจะทำได้ค่ะ และแม่เพ็ญก็จะพยายามทำ นำคำอธิษฐานของท่านนำอธิษฐานแม่เพ็ญก็จะมาใช้ ปฏิบัติและอธิษฐาน เพื่อจะได้บุญนั้นถึงตัวแม่เพ็ญเองแล้วก็แล้วก็ผู้ เกี่ยวข้องเกี่ยวพันสายเลือดบรรพบุรุษทั้งหน้าที่การงานการเงินธุรกิจ ทุกอย่างนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือเจ้ากรรมนายเวร ผู้เกี่ยวข้องเกี่ยวพันก็จะได้รับเพราะว่าช่วงเข้าพรรษานี้ ท่านบอกว่า บุญมันจะใหญ่บุญมันจะแรงกว่าพิเศษ เพราะว่าพระท่านจำพรรษาอยู่ที่วัด และเป็นช่วง ที่จะเตรียมทอดกฐินด้วยค่ะ พอออกพรรษาปุ๊บก็จะได้เตรียมตัวทอดกฐิน และท่านก็จะสวดพระปฏิโมกข์ มันเป็นบุญเป็นบารมีเป็นวาสนาที่เราได้ยินได้ฟัง มันเป็นช่วงบุญแรงที่เมื่อเราทำ บรรพบุรุษของเราก็ได้บุญเต็มๆเลยค่ะ เพราะว่า ท่านบอกว่าให้เอาตัวเรานี้เป็นตัวแทนของบรรพบุรุษในการทำบุญเพราะว่าบรรพบุรุษของเราที่ล่วงลับไปแล้วทำบุญไม่ได้ อยู่ที่ไหนแห่งหนตำบลใดก็จะได้ไปด้วยขอให้ คนลูกหลานที่มีชีวิตอยู่นี้ มีเลือดเนื้อเชื้อไขของท่านไปทำบุญแทนท่านคือเป็นตัวแทนไม่ได้ทำบุญแทนค่ะเป็นตัวแทน กล่าว แล้วก็ถวายบุญ แล้วชีวิตเราจะราบรื่นเจริญรุ่งเรือง คือบุญจะได้ราบรื่นหมดเลยถึงจุดหมายปลายทางถึง ตัวแม่เพ็ญเองแล้วก็ลูกหลานบุตรบริวารครอบครัวบรรพบุรุษทั้งมีชีวิตอยู่และผู้ละโลกนี้ไปแล้วค่ะ แล้วก็เป็นช่วงที่จะต้องอโหสิกรรม จากบรรพบุรุษของเราที่เราไม่ได้มีโอกาส ขอขมากรรม จากท่าน เราก็จะใช้ช่วงเข้าพรรษานี้ ทำบุญ ถึงเป็นบุญนิดหน่อยก็ขอให้ใจมันฟูขอให้ใจมันเต็มทำด้วยจิตใจอันเบิกบานและเต็มเปี่ยมด้วยบุญแม่เพ็ญเชื่อในเรื่องบุญค่ะแม่เพ็ญไม่ได้ทำบุญทุกวัน แต่ขอให้จิตใจเต็มเปี่ยมด้วยทุกบุญที่เราทำไป มันก็จะ เต็มเองอันนี้แม่เพ็ญคิดเองนะ เอ่อเพราะว่าจิตใจเรามันเต็มอะค่ะเราจะเต็มไม่เต็มนั้นเราไม่ต้องไปคำนึงถึง ขอให้ได้ทำ คือแม่เพ็ญเชื่อในบุญค่ะ แม่เพ็ญก็เลย จะมาบอกญาติโยมและเอาบุญมาฝากที่แม่เพ็ญได้ไปวัด ทำบุญก็เอาบุญใหม่ๆสดๆมาฝากให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีสุขกายสุขใจด้วยค่ะ แล้วเสื้อที่แม่เพ็ญใส่อยู่นี้แม่เพ็ญก็ใส่เป็นครั้งแรก คือเป็นเสื้อของแม่ครัวที่แม่เพ็ญได้มาเขาให้มาสองตัวค่ะ เอ่อเหมือนกันเลยแต่ว่าคนละสีตอนแรกเขาบอกว่าเขาจะให้ผ้าถุงทีนี้ได้ผ้าถุงมาแล้ว ได้เสื้อมาแล้ว แล้วไปวัด แล้วเขาบอกว่าเขาจะให้ให้แม่เพ็ญผ้าถุงอีกแล้วแม่เพ็ญน่ะไปผ้าถุงแล้วแม่เพ็ญน่ะไปได้ผ้าถุงมาจากเมืองไทยหลายชิ้นเลยแม่เพ็ญบอกว่าผ้าถุงน่ะพอแล้วมากแล้วเยอะแยะเลยผ้าถุงน่ะเอามาจากวัดแต่ว่าเสื้อแขนยาวสีขาวก็พอมีพอเปลี่ยนอยู่บ้างค่ะ ทีนี้หน้าร้อนมาเสื้อแขนสั้นมันไม่มีเปลี่ยน แม่เพ็ญก็เลยบอกแม่ครัวบอกว่าถ้าได้เสื้อแขนสั้นมาก็ดีเพราะว่าใส่เสื้อแขนยาวไปล้างถ้วยล้างชามเข้าครัวนะคะมันมันเลอะมันแล้วมันซักยากโดยเฉพาะใต้แขน มันจะลากไปหมด แม่เพ็ญก็เลยเออก็เลยได้เสื้อแขนสั้นอย่างตั้งใจเลยค่ะ สองตัวพอดีเลยค่ะตัวมันใหญ่แต่ก็ใส่ได้เขาบอกว่ามันเล็กสำหรับเขา แต่สำหรับแม่เพ็ญนี้มันมันใหญ่มันใหญ่มันไม่ใหญ่เกินไปนะคะมันใหญ่กำลังพอดีเลยใหญ่แบบเอ่อ อรุ่มอร่วยคือรับแอร์เต็มที่ไม่ร้อนไม่อึดอัดค่ะสบาย ถ้าเป็นกางเกงตัวใหญ่ตัวหลวมมันอาจจะดูน่าเกลียดถ้าเสื้อตัวใหญ่เงี้ยไม่มีปัญหาอะไรค่ะใส่สบายด้วยซ้ำค่ะ <laughs> นี่ค่ะแม่เพ็ญก็มา มาพูดก่อนที่จะเข้าไปในร้านในร้านอยู่ข้างในค่ะจะเป็นห้างเป็นเซ็นเตอร์ จะเข้าไปซื้อดอกไม้และวันนี้แม่เพ็ญตั้งใจจะเช็ด เอ่อเช็ดหิ้งพระแล้วก็หิ้งพ่อหิ้งแม่ ก่อนที่แม่เพ็ญจะไปทำบุญแม่เพ็ญก็เอาอาหารแบ่งใส่บาตรทำบุญสำหรับ ถวายพระเป็นสังฆทานนะคะเสร็จแล้วแม่เพ็ญก็เอาเครื่องเซ่น ขึ้นหิ้งก่อนที่จะออกจะออกไปทำบุญ ทีนี้แม่เพ็ญจุดธูปเอาไว้ก็เลยคือจุดธูปธูปไม่ยังไม่หมดแม่แม่เพ็ญก็เลยขออนุญาตเพราะว่าได้จุดธูปจุดเทียนคือได้จุดธูปบอกท่านแล้วบรรพบุรุษนะคะให้รับ เสร็จแล้ว ก็ บอกกล่าวผ่านพระพุทธเจ้าไปค่ะ ให้ทุกดวงจิตจงได้รับ ก่อนที่จะออกไปวัดแม่เพ็ญก็ได้เอาของเซ่นขึ้นหิ้งแล้ว ทั้งน้องจูลี่แล้วก็คุณพ่อคุณแม่พี่น้องปู่ย่าตายายบรรพบุรุษจะได้ไปด้วย แล้วก่อนออกก็ดับธูปแล้วก็บอกว่าไปอนุโมทนา แล้วก็ไปทำบุญด้วยกันที่วัดจะถวายข้าวปลาอาหารเป็นสังฆทานและแม่เพ็ญก็ได้ทำอย่างเต็มที่ตอนที่ทำกับข้าวกับปลานั้นแม่เพ็ญก็ทำทำแม่เพ็ญก็ฟังธรรมะไปด้วยรู้สึกว่าใจฟูและตื่นเต้นในการ ทำบุญตื่นเต้นในการฟังธรรมะค่ะ ก็ฟังไปด้วยแล้วก็ไปนั่งที่ หน้าหิ้งพระสวดมนต์ไปด้วยท่านนำอะไรก็ ทำไปด้วยเพราะว่ามันมีเวลาพอมาถึงวัดก็ได้จัดแจงข้าวของนิดหน่อย ได้ถวายพระพอดีเลยค่ะเสร็จแล้วก็มานี่เลยค่ะ โอเคค่ะเพื่อนๆแม่เพ็ญคงจะเอาบุญฝากแล้วก็มาคุย พูดคุยกับเพื่อนๆวันนี้แค่นี้ก่อนแล้วเจอกันโอกาสหน้าคลิปหน้าค่ะแม่เพ็ญบอกด้วยนะคะว่าให้บุญให้ คุณลุง ขอแม่เพ็ญเยอะๆแม่เพ็ญได้ยืมรถไปทำบุญได้อาศัยที่อยู่ร่างกายสังขารนี้ คือทำบุญให้บรรพบุรุษทำบุญให้ตัวเองผู้มีพระคุณเจ้ากรรมนายเวรและทำบุญให้คุณลุงด้วย คุณลุงก็คือผู้มีพระคุณและอุปถากแม่เพ็ญค่ะ สาธุบุญด้วยกันค่ะโชคดีปลอดภัยสุขกายสุขใจบุญรักษาพระคุ้มครองค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ